เราวัดในส่วนของโวลต์นะครับ ในส่วนของโวลต์ก็ปรับสายมิเตอร์อยู่ที่โวลต์โอห์มนะครับ แล้วก็ ground ในลักษณะดังนี้นะครับ ตอนนี้ผมจำลองโดยการจ่ายไฟเข้ามาให้กับความต้านทานตัวนี้นะครับ โดย จ่ายแรงดันอยู่ที่ 5 โวลต์นะครับ เราลองมาวัดดูนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ เราก็ต้องตั้งย่านวัดให้สูงกว่า 5 โวลต์นะครับ ในที่นี้ผมตั้งไว้ที่ 20 โวลต์นะครับ ตามนี้นะครับ แล้วลองวัดค่าแรงดันที่อ่านได้ดู ก็ขั้วแดงเป็นบวกลบตามนี้นะครับ ผลที่ได้ก็ได้ 4.95 อันนี้ก็คือการวัดแรงดันนะครับ ในกรณีที่แรงดันสูงกว่า 20 โวลต์ ถามว่าทำยังไงก็ปรับเปลี่ยนย่านวัดนะครับ เป็นค่าที่สูงขึ้น ลองสังเกตดูนะครับ เมื่อปรับเปลี่ยนย่านวัดค่าที่สูงขึ้นเนี่ย มันจะโชว์ 4.9 โวลต์ ในลักษณะดังนี้นะครับ ยิ่งถ้าเราเกิดว่าเราปรับสูงขึ้นเนี่ย มันจะไม่ละเอียด จาก 4.9 โวลต์ เราเห็นแค่เพียง 4 โวลต์ เพราะว่าทศนิยมมันไม่สามารถแสดงได้นะครับ เพราะฉะนั้นการใช้ย่านวัดต้องใช้ให้เหมาะสมนะครับ ถึงจะได้ข้อมูลที่ถูกต้อง อย่างเช่นตัวนี้วัดสูงสุดได้ไม่เกิน 20 โวลต์นะครับ ดังนั้นเราก็จะใช้อยู่ที่ ไม่เกิน 20 โวลต์ ต่อไปนะครับ ผมจะปรับแรงดันให้เกิน 20 โวลต์นะครับ ลองสังเกตดูการเปลี่ยนแปลงนะครับ ถ้าแรงดันเกินนะครับ มันจะโชว์หน้าจอในลักษณะดังเมื่อกี้เนี่ยนะครับ ก็คือตัวนี้คือเกิน overlength เราจะต้องเปลี่ยนย่านวัดนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าในกรณีที่เราไม่รู้นะครับ เราจะต้องใช้ ตัวค่าย่านวัดที่สูงกว่า อย่างเช่นตัวนี้ถามว่าเกินไปเท่าไหร่นะครับ ค่าแรงดัน 21.4 โวลต์ ในลักษณะดังนี้นะครับ ดังนั้นการวัดในส่วนของแรงดันนะครับ เราจะวัดขนานกับตัวอุปกรณ์นะครับ อย่างเช่นตัวนี้ผมมีอุปกรณ์ตัวเดียวแล้วก็ต่อขนานในลักษณะดังนี้เลยนะครับ แต่ถ้าเกิดเรามีอุปกรณ์มากกว่า1ตัวนะครับ เราก็จะต่อขนาน ตัวอุปกรณ์ที่เราสนใจ อย่างเช่นตอนนี้นะครับ ผมหาค่าความต้านทานมาต่อเพิ่มอีก1ตัวต่อในลักษณะของอนุกรมนะครับ ลองดูผลที่เกิดขึ้นนะครับ จะเห็นได้ว่า แรงดันที่ตกคร่อมทั้งหมด 21.4 นะครับ มาตกคร่อมในส่วนของความต้านทานตัวล่าง 21.2 นั่นหมายความว่าจะตกคร่อมในส่วนตัวนี้ประมาณ 0.1 กว่าๆนะครับ ค่านี้ มันอาจจะน้อยไป ถามว่าทำยังไงต่อ เราทำการเปลี่ยนย่านวัดให้ลดลงนะครับ เปลี่ยนเป็น 20 โวลต์อ่านค่าได้ประมาณ 0.15 แสดงว่าเราสามารถ ลดลงไปได้อีกนะครับ 0.15 ไม่เกิน 2 โวลต์นะครับเพราะฉะนั้นปรับเป็นย่าน 2 โวลต์ ผลที่ได้นะครับก็จะได้ 0.160 โวลต์นะครับ 0.160 โวลต์เนี่ยในลักษณะค่าของมันเนี่ยมันไม่เกิน 200 มิลลิโวลต์นะครับดังนั้นผมปรับย่านสูงสุดที่ 200 มิลลิโวลต์เราจะเห็นได้ค่าออกมาว่าแรงดันที่ตกคร่อมในส่วนของความต้านทานที่อยู่ด้านหน้าเนี่ยนะครับมีค่าเท่ากับ 160.3 มิลลิโวลต์นี่คือ วิธีการใช้งานนะครับหรือว่าวิธีการอ่านค่าของส่วนของโวลต์มิเตอร์